ก็ในตอนนี้เนาะอีว่ามันมาแรงมากแล้วใช่ครับผมก็เล่นเหมือนเดิมเลยก็คือ ปืนอีกประเภทเนี่ยที่ผมเลือกใช้ก็คือ sniper ก็เพื่อนๆเล่นปืนอะไรกันอยู่บ้างก็แชร์กันได้นะ ส่วนผมก็เหมือนเดิมครับ Sentinel ใหม่ก็ปืนเคาะสักปืนหนึ่งอีกปืนหนึ่งก็อีว่าคือมันจะมี Mastiff อีกปืนหนึ่งที่ผมชอบมากๆ แต่ตั้งแต่เริ่มติดใจอีว่าเนี่ยหา footage ของ Mastiff ไม่ค่อยได้เลยคือแบบอีว่ามันแบบกินขาดมากอะใช้ก็ง่าย ยิงก็แรงพึ่งพาได้ ไม่เหมือน SMG <laughs> คือคิดถึง SMG เหมือนกันนะแบบ meta ที่แบบหุยยิง SMG แบบรัวๆ มันๆ ลูดฟินๆเงี้ย แต่ไม่มีแล้วว่ะแบบนั้นอะคือเราก็ต้องรอเขา buff SMG กลับมานะ เราถึงจะได้เล่นอะไรแบบนั้นอะก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะ buff กลับมา ก็เพื่อนๆคิดยังไงกับ meta นี้ครับแบบที่ต้องถือ shotgun ต้องวิ่งโดดยัด เพราะว่าสาย support มัน reset กันไวมาก ก็แชร์ความรู้สึกกันได้ แต่โดยรวมสำหรับผมมันก็สนุกดีนะมันแปลกใหม่ดี แล้วก็มันบังคับให้ผู้เล่นอะปรับตัวด้วย เวลาเล่นมันก็จะแบบโดดใส่กันมากขึ้น คือมันจำเป็นที่จะต้องกระโดดใส่หลังจากที่ทำให้ศัตรูเจ็บหรือว่าแบบศัตรูล้มเงี้ยคือเราจะเชิงไม่ได้แล้วเราต้องกระโดดใส่เลย แล้วตอนนี้นะผมโซโล่มาถึงไดละ ผมสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าก่อนที่จะขึ้นไดเนี่ยคนมันไม่ค่อยวิ่งใส่กันเว้ยคือแบบมันเชิงอยู่นั่นแหละมันแบบเหมือนเขายังติดอยู่กับ patch meta เก่าๆที่แบบเฮ้ยมันไม่ reset ว่ะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบวิ่งไข่ยัดเข้ายัดขนาดนั้นเงี้ยแต่ซีซั่นนี้ไม่ได้เลยครับ ปล่อยไปไม่ได้ ไม่งั้น reset เลือดเต็มสำหรับวันนี้ก็มี footage ให้ดูให้ชมกัน 2 เกมก็ have fun ครับ enjoy อ๋อ lifeline เพื่อนเราเป็น เฮ้ย สโลโอเค ได้ jump down ถ้าไม่ใช่ newcastle ห้ามเดินแบบนี้นะ ห้ามเดินแบบผมนะ Cheater Is that cheater คนเชียอะไรยิงเดโวระยะนั้นฮึมันไม่ใช่คน I think cheater. Let's go, let's go.
All up here.
ทำอะไรไปทำไม คุณแฮกมันยิงระยะไกลไม่ได้นะ
New kill leader? That egg's got a Maggie-sized target on it. Enemy real close. We ain't letting them live, are we? All right, hard cases. We're right by the ring. Got 45. Another squad's attacking. Bash 'em.
Focus up. Buster there.
Rolling with the wrecking ball.
ออกขวาเลยนะ มันรู้ได้ยังไงวะเพื่อนเราอะแกรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นตรงนี้ เอ้ย เราต้องล่าเขาขนาดนั้นเลยเหรอวะ
My drill.
Busted a buster shield.
With a deck recharging the shield. Healing. Out of might. Everything is
ทูโล
Reinforcing my shield. Getting some healing.
เอาสิ
Charge the safe.
เฮ้ยซัตตีแข่งเลยเหรอครับ ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่คิดว่ามันคงแบบ เชี่ยมาเติร์ดทำอะไรตรงนี้วะเพราะมันไกลมากเลยนะ
Busting out that top.
ฮาวอ
Hey, watch out. Newcastle's at max level.
อ่ะ โอเค ผมผิดเองแหละผมคิดนานไปนะคือแบบจากคนที่แบบเล่น snipe และ shotgun อะ คิดนานมากเลยนะเอาอะไรออกดีวะเงี้ย
Marvelous news.
มากองอะไรกันตรงนี้วะ เออ โอเค ฉกกันไว้แล้วกัน ยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าแม่งเป็นปืนอะไร อ่ะอ๋อ นี่มันฉกรถ เอาคืนนี่หว่าแต่ผมไม่เล่นนะอาไนอ่ะอย่าเล่นเลย ไป
Let's charge that way.
เบสโพ ง่ายๆชิวๆเฮ้ย
Watch your back. Enemy there. Fire.
Being shot at. Drilling and drilling.
Let's go position, let's go position.
Let's rush over there.
No one hides from my drill.
Ignore them.
Healing up. Regroup here, y'all. Pick it up. This way.
Miharo, care package dropping in for dinner.
Full fooling around over here. Got somebody right in front of me.
ทำไมเหมือนมีคนวะ
Four, right here.
เฮ้ย
Busted the shield.
แล้วเข้ามาอยู่ในบ้านอะไรคนเดียววะคือได้ยินเสียงแหละแต่ก็แบบ
That's one more kill for Newcastle.
มาทำอะไรวะ อ้าวเชี่ย guys position position we are not in the ring let's go go ring go ring go ring hey hey hey
Hustle up and meet me here. We should park zip rail here.
come follow follow
Hustle up and meet me here, team.
people let's go into the ring.
Shots on me. Busted the shield.
Okay, let's go.
Meet me there. Reloading.
Five team.
By the ring. Got 45.
Zip rail here. Defend there. Let's do this.
อ้าว โอเค
Reinforcing my shield. Defend there.
เอออย่างน้อยตอนนี้เพื่อนก็ตามถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ยตอนนี้ตอนแรกดีป่าวะเอ้ยดีนี่หว่าตอนนี้ดีตั้งแต่แรกเลย ไอ้เชี่ย
Eyes open, grenade.
หนู หนู
We're already in the ring.
สามตี้สุดท้าย
Over there. Planted a blow.
Let
Shield busted. Reloading.
Conduit one
Took down a fool. Fire.
Being shot at. That shield is cracked.
ชิบหายละ
Stay with me now and keep the healing coming.
Charging my shield, copy.
Setting North Star. Frag out.
Big shooting at
Enough of getting shot at. Broke their shield now.
I'm
Get inside and get them down.
Girls breathing through.
recharging my shield.
ไอ้แม็กกี้ทำอะไรอยู่วะ สงสัยนานมากมันทำอะไรอยู่ คือผมพยายามยื้ออยู่ว่าแบบ เฮ้ย ผมเลื่อนไม่เต็ม รอเพื่อนแล้วกัน เอ๊ะ เมื่อไหร่มันจะมาวะ ขาดหนึ่ง สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำร้าน Termcodegame นะครับ บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจากช่อง NutsuruSama ร้าน Termcodegame รับเติม Apex Legends ด้วยนะครับ เติม coin ลดสูงสุด 15%เลย และนอกจาก Apex Legends เนี่ยก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ในใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ มีคนไหมครับ มีตี้หนึ่ง ตีเดียว
Got the shield. An enemy landed near me.
กระตุกว่ะทำไมกระตุก วะ
Got extra supplies here.
อยากได้คอมใหม่อ่ะทุกคนครับ อยากได้คอมใหม่จังเลยครับ ผมจะมา stream ทุกวันเลยครับแชทบอกแกก็ stream ทุกวันอยู่แล้วนี่
Here, level 2.
Knockdown shield here. Knockdown shield here.
Thank you.
Level 4. Thank you.
Thanks.
Fancy ass. We're already inside the next ring.
Gonna watch here.
Contact with
หมายความว่าไง หมายความว่าผมห้ามล้มไง
Reloading.
Healing one second.
Reinforcing my shield.
You follow them now.
First floor.
I'm down.
แล้วขี้โกงจัดอะ I stuck them.
Busted and busted. The fight doesn't stop here.
Well play.
This game really is a death sentence. For you.
แจ๋วอะ
Hey, there's an Evo Harvester here.
Copy that.
คุณมันต้องไป Easter egg อะไรสักอย่างแน่ๆเลย ไม่แค่ดอกไม้แค่นั้นแหละจริงๆเนาะ
Being targeted.
โอ้ยเชี่ย
Got a protector for you.
Extra supplies here. Just your mama here to keep it better.
Hey, Doc, she'll fix you up.
Using my mobile shield. It's gonna take a little walk this way.
<coughs>
Listen up, I'm getting shot at.
อ้าว
The shield now. Just giving my shields a recharge.
Check this forward.
Open wide. Here comes the drill.
Now.
Got it. Being targeted. I've been down.
ไอ้เฉย รออะไร
I'm spotted.
เออ
More enemies down.
แมตตีไม่ดีกว่าเหรอ
Mastiff here. You got two bloody
Last
พอๆกันแหละคุณ
bloody
คือผมไม่ได้จะอ้างนะเว้ยแต่ผมจะอ้าง
Stick going on.
แม่งแมตตีไม่มีโบยิงยากชิบหายคือถ้า ระหว่างปืนไหนกับปืนไหนใช่ปะ อีว่าแมตตีบหรอ ผมเชียร์อีว่าถ้ามีไอ้ reload ไวอะโอ้อีว่าเก่งกว่า โอกาสพลาดมันเยอะกว่าด้วย แมตตี้มันช้าหรือว่าปืนมัน reset เร็วกว่า
On your guard. Got a buster there.
What out there?
ผมจะแดงแล้วอ่ะ
Being shot at.
Firing.
Give us a sec. Recharging my shield.
Being targeted. Level 2. Maximum level Newcastle's here. Reloading. Watching there. Reinforcing my shield. Being targeted.
Hey, Doc. You follow them now, right? Hey, Doc. Come on back.
Enemy out there.
I'm spotted, taking fire. Reloading.
อืม
Reloading.
Focus up. Buster there. Shots on me. Busted a buster shield.
Being shot at.
Reloading.
Just giving my
น่าจะทำอะไรไม่ได้
Busted a buster shield.
อยากเข้า ห้องน้ำ อ่ะ
Care package on its way.
ขอเล่นแบบโซโล่ ปกติห้องใดนะไม่บวกเลยเน้น position ใครโพดีกว่าคนนั้นชนะส่วน ถ้าเพื่อนหน่อยอย่างน้อยมันก็ได้เข้า position อะ เรื่องการ position ผมมองว่าคนเดียวอะไหวถ้าคุณยิงแม่นนะแบบถ้าคุณยิงปืนเคาะแบบ คมๆอ่ะเดี๋ยวมันจะกดดันไม่ให้มันสามารถให้มันไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาประชิดเราได้อ่ะแค่นั้นอ่ะ แรงก็ขึ้นละ ยกเว้นเจอตี้ PD stack 3นักแข่งวิ่งไถอ่ะ คนเดียวไม่ไหว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตี้ PD stack 3มันก็เจ็บนะถ้าเพื่อนเก่งมันก็ตายแต่โดยมากไม่ค่อยมีหรอกตี้ไถอ่ะ ถ้าโดนตี้ไถเยอะๆก็ตั้งตี้ครับไถแม่งบ้างแต่แบบเอาจริง อันเนี้ยห้องกึ่งแพทกึ่งไดปะมันไม่เล่นโพเลยเว้ย ผมว่าแรงอะขึ้นไม่ยาก Apex อะ ขอแค่เล่นโผอะไม่แบบไม่ไปบ้าจี้แบบบวกอะผมไปห้องน้ำได้ปะ
Fancy as. We're already inside the next ring.
ไม่ไง ตรงไหนดีวะ มุมนี้เหรอ
Spotted an egg there.
นั่นไงคือถ้าผมวิ่งไปห้องน้ำกูแตก
Left line actually left that thing.
Oh my god your mic
Time to
I go toilet be right back Can I โอ้โหไกลจัด ตายปะวะตาย เฮ้ยรอดเว้ยเชี่ยเป็นไปได้เพื่อนไม่ยิงด้วยซ้ำ
Gotta hop up here. Boosted loader.
I'm back, I'm back. Oh, booster loader. Wow. Eh? I don't need it. No, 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 no. If you using EVA, you can take it. No, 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 no.
Listen up, I'm getting shot at. Just giving my shield a recharge.
Can you hear?
มาเมื่อไหร่เนี่ยตี เนี่ย
Gonna drill some sense into you.
เฮ้ยเพื่อนเป็นงานว่ะมองซ้ายหนึ่งคนมองขวาหนึ่งคนเชี่ยเป็นไปได้
Farewell.
โอ้ my god
Being shot at.
จบละ
To the
เพื่อนยิงไป3ตี้ แย่ละจริงเหรอ ไม่จริง จะชนมือยับยับเลยนี่หว่าตานี้อุ๊ย
No one hides from my drill.
เฮ้ย
Four, right here.
Egg here.
Listen up, got another squad coming in. Recharge my reload.
Drilling through.
มันมีโอกาสมาชั้นหนึ่งแล้วนะเนี่ย
Defend here. We're stronger together.
Extended supply bin here.
เฮ้ย
Protectors clocking in.
โอ้โห ไม่ <laughs> มีเหี้ยอะไรเลย
Extra supplies here. Firepower. Helmet here. Level 3.
Moving my mobile shield. Gonna take a little walk this way.
มันยังอยู่ไหม
I'm spotted, taking fire.
Shots on me.
โอเคยังอยู่
Giving my shields a
A bunch of fools just joined in.
คมอยู่นะ
Reinforcing my shield.
ฟอร์กิลี่
Big shooting at me.
มันยังอยู่ได้อะ
Through.
ว่าละ
Reloading.
Fire. Reloaded.
Busted a busted shield.
เฮ้ยเฮ้ยล้มด้วยเว้ย
Reloading.
Listen up, I'm getting shot at.
ไม่ชาร์จแล้วดีกว่า คุณ 7KDA สวัสดีครับ ขอบคุณ follow ครับ สวัสดี follow ใหม่ทุกคนด้วย สวัสดีทุกคนด้วยครับ โอ้ shit เอาแล้ว บวกกัน
Got on the Phoenix kit.
ตีกันตี
Gives a sec, recharging the shield.
Reloading. Check that fool out.
Yeah.
Busted a busted shield.
One team died.
That was their last one. There'll be no reinforcements.
We still in the ring.
Attention.
Focus on the team on the right. Focus team on the right.
I'm getting shot at.
They need to come. I watch left, you guys watch right, okay? คือจริงๆแล้วอ่ะความสำคัญอ่ะ ขวาสำคัญกว่าซ้าย แต่บางทีมันก็อาจจะมีพวกที่เล่นบ้านซ้ายแล้ววิ่งมาด้านบ้านเราไง ถึงแม้ว่ามันไม่จำเป็นก็ตามอ่ะ ก็น่ากลัวอยู่
Spotted. Taking fire.
Drill's tearing through.
ไหนเปิดประตู
Recharging my shields.
อย่านะ อย่าทำอะไรแผลงๆนะ ลูด
Shooting.
เอาแน่เอานอนไม่ได้ไอ้ตีซ้ายอ่ะไอ้ตีขวาต้องออก ซึ่งมันไม่พยายามออกสักทีวะหนึ่งสองขาดอีกสองอ่ะ สามตี้ละ
Focus up. Hostile there.
สี่ครบละ
Been there.
Know the drill.
Enemy over there.
Got some Reloading.
ผมกลัวขวาโฟกัสขวาแล้วกันเนี่ยมันต้องมาแล้วมันไม่พยายามมาสักทีไอ้ตีนี้เล่นไม่เป็น
Enemy over there.
No one hides from my drill.
<laughs> มันไม่เตรียมตัวมาสักทีด้วยนะ
Firing.
ฮะมันวิ่งไปนู่นมันยังอยู่
Check this fool.
มีคนมองซ้ายไปเนี่ยไม่มี
Got a fool over there.
Coming coming.
Sending an arc star their way.
Drill's hunting for eggs.
<laughs>
Send a frag.
Let rip.
บอม
The ball's here and up. He's shooting at me.
ชิว
Inside and get right, all right?
โห
One white
Here, take those. He'll fix you up.
ขอนี่หน่อยดิ ขอเซลหน่อย
Shotgun shield here. Level 4.
เอ๊ะวงตรงกลางนั้น
Either overseeing here.
เราได้เปรียบ We have advantage, I think.
Got a big shooting at me.
Listen up, I'm getting shot at. Energy ammo. Got another squad.
โอ้วงแตกโอ้
Recharging my shield.
โลแตกเลยนะ
Charging my shields, cuzzies.
Broke their shield now. Reload.
Shield battery here.
Reloading.
Thanks. I need energy ammo.
กระสุนจะหมดไหมวะแห่งท้าย
I need energy ammo.
Phoenix shot at.
In
Skull and a Phoenix kit.
Here, take those. He'll fix you up.
Focus up. Buster there.
Enemy there. That's 5-8.
Reloaded. I need energy ammo.
Eyes up. Enemy.
Thank you.
Watching this.
My ultimate ain't ready yet.
Got a buster. Frag out.
Drilling right through you.
Check this forward.
เอาล้มนะ
Listen up, I'm getting shot at. Just giving my shield a recharge.
Darts on me.
He's shooting at me.
สามมันที
Behind my protect.
ไปได้โล
Charging my shields, cousin. Shield that, I do no, mate.
Enemy killed.
สวย
Shots on me. Reloaded. Eyes open.
Listen up, I'm getting shot at.
Mobile shield right here.
Healing up. Getting a bit of high water.
Just give me a recharge.
Tear it up.
We chill here, we chill here, heal up.
Sec, recharging my shields.
เอ้ย
Reloaded. Took down an enemy. Is that it? Down another E.
ไม่นะ
Crack that shield. Told you not to try it.
ผมเล่นไวไปหน่อยเหรอวะ ผมเล่นไวไปแหละ แต่เพื่อนแบกเพื่อนแบกตอนนี้เพื่อนแบกจริง
You are the Apex Champions.
ถือว่าเป็นตาที่ดี658 <laughs> ไม่เพื่อนเอาเรื่องมากจริง